สวัสดีครับเพื่อนเก่าเล่าความหลังเนี่ยผมเองเนี่ยไม่ถึงขนาดเป็นเพื่อนเก่าของไม่บางอาจเป็นเพื่อนเก่าของท่านนะครับแต่ในฐานะเป็นลูกน้องเก่าแล้วกันนะครับผมเองเป็นนายสตวรแพทย์ครับชื่อนายสตวรแพทย์ธานินทสันติวัฒนธรรมนะครับเคยเป็นอาจารย์สอนที่ไม่ดนและสําคัญที่สุดนะผมเคย รับใช้รองผู้ว่าฝ่ายการสาธารณสุขคนหนึ่งครับสมัยท่านจำลองเป็นผู้ว่ากทมครับชื่อคุณหมอกระแสชนะวงเมื่อปี3-5ปัจจุบันเองผมเองนี่ก็ประกอบธุรกิจก็คือไปทําเกี่ยวกับโรงพยาบาลสัตว์เป็นเจ้าของโรงพยาบาลพยาบาลสัตว์ศูนย์หลวงสัตวแพทย์สี่แยกสี่ลาดนะครับก็ เริ่มรู้จักท่านก็ผมยังจําวันนั้นได้เลยนะครับผมเข้าไปในช่วงที่มีการเปลี่ยนรองผู้ว่าฝ่ายสาธารณสุขพอดีตอนนี้ก็เขาก็บอกว่าใครจะมาก็เราอยู่หน้าห้องกันนะฮะเขาก็ถามเมือนตลอดนะครับว่าใครจะมาใครจะมาผมก็ไม่รู้แต่บอกท่านผู้ว่าก็บอกเป็นคนดีคนดีมาแน่นอนนะครับก็เลยเดินจําได้วันนั้นก็ท่านมาก็เป็นคุณหมอกระแสช้วงเราก็ดีใจมากนะครับว่าท่านเป็นหมอแม็กซใส่ใส่ตอนนั้น เหตุเกิดเมื่อสามสบห้าสาสิปีที่แล้วครับปีสองห้าสามสี่นะครับท่านมาตอนนั้นผมเองก็ยังเป็นหนุ่มอยู่นะครับก็รับใช้ท่านทีนี้ก็ท่านก็มายังจำภาพติดตาเลยท่านมาในชุดซฟัฟฟารีผ้าไหมนะครับสีทองนะครับสีเหลืองอ่อนๆเดินเข้ามาทำราศีจับเลยฮะแล้วก็รับใช้ท่านมาตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นมาแล้วก็ เรียกว่าผมมีนายอยู่คนเดียวทุกคนจะถามว่าที่โรงพยาบาลผมก็ถามทําไมอา,อาจารย์ไปเรียกคุณหมอกระแสว่านายบอกเหมือนกับพวกสังดินาไงบอกเออนี่กทมเนี่ยเขาจะเรียกกันอย่างนั้นนะครับสายมหาไทยก็เรียกงั้นก็เลยเรียกนายมาตลอดถ้ามีคําว่านายหลุดไปก็อย่าคิดว่าเป็นสังดินานครับเป็นลูกน้องเก่าเล่าความหลังแล้วกันนะครับ ผมยังจําวันนั้นได้เลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านทําเนี่ยทั้งหมดแล้วเนี่ยผมเชื่อว่าคุณหมกระแสเนี่ยไม่ได้เป็นผู้เหหารธรรมดาไม่ได้อะไรฮะไม่ได้ไปใช้อํานาจไม่ได้สั่งการแต่ส่วนใหญ่ท่านใช้การเ,เทคนิคของท่านคือท่านจะครองใจ นะครับท่านเน้นที่การครองใจมากกว่านะครับพวกผมเนี่ยอยู่หน้าห้องเนี่ยกลับบ้าน6กโมงเย็นผมต้องไปทําคลินิกนะครับผมยังอยู่รับใช้ท่านหึงหกโมงเย็นเลยนะครับร้านไม่เป็นไรหมารอได้นะครับต้องช่วยนายก่อนอะไรเงี้ยนะครับโดยที่ท่านไม่เคยบังคับไม่เคยต้องใช้เงินทองไม่เคยเลยนะครับเราทําด้วยเต็มใจเต็มใจอย่างยิ่งเราเรียกว่าตรงนี้ครองใจคนโดยทําไมท่านทครองใจคนได้รู้ไหมครับสิ่งที่ผมก็ ผมพยายามศึกษาตลอดผมก็เห็นผู้วิหารมาหลายคนผมชอบเรื่องศึกษาเรื่องผู้นำนะครับก็พบว่าท่านง่ายๆเลยนะครับท่านใช้หลักสี่ข้อยังครบ oh. แบ่งปันไปมาวาจาจับใจช่วยกีดกันไปนิสัยเป็นกันเองแบ่งปันไปมาหมายความว่าถ้าเอาเคาผมเห็นเลยนะครับชัดเจนตอนอยู่หน้าห้องถ้ามีคนเอาของมาให้นะครับท่านไม่เคยขนกลับบ้านเลยนะครับ ท่านก็บอกเอาไปแบ่งกันเอาไปแบ่งกันมามานี่มานี่มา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 ไปเอาไปเอาไป,เอาไปเขามาให้ท่านเป็นคนแบบอย่างเงี้ยนะครับก็แบ่งไป,ไปมามีของก็ไปเมืองนอกก็จะเอาของมาฝากหน้าห้องกันทุกคนเลยครับมีของกระจุงกระจิงน,น,น่ารักน่ารักกันนะครับก็ามาให้นะครับอันที่ที่เห็นว่าวาจาจับใจอันนี้จะเห็นชัดเห็นชัดถ้าใครได้คบท่านเนี่ยจะรู้เลยว่าโอ้โ oh, หท่านเป็นคนน่ารักท่านมาตลอดสามสิบปี ที่ผมอยู่กับท่านมานะฮะเชื่อไหมครับผมยังไม่เคยได้ยินเสียงสะบดจากท่านเลยสักครั้งเดียวมีแต่ท่านชมนะครับไม่เคยว่าใครเลยบ่นนี่ก็แย่แล้วท่านนายกระแสบ่นเนี่ยนะครับบอกว่าแค่นายบ่นนี่ก็ไอคนนั้นนี่ถือว่าแย่มากแล้วนะครับก็เห็นตรงนี้นะครับท่านวาจาท่านมีปิยะวาจาท่านพูดจาไพเร,ราะนะครับลูกน้องผมเนี่ยเจอแป๊บเดียวนะครับโอ้โหบอก น่ารักจริงๆคุณหมอน่ารักบอกในกระแสม,มาทุกคนก็จะเต็มใจช่วยเหลือดูแลท่านอย่างดีนะครับว่าจ,จะจับใจนี่เด่นมา่าอันที่สามคือช่วยกิจกันไปมีอะไรท่านช่วยนะครับท่านช่วยได้หมดท่านช่วยเลยนะครับเรียกตรงนั้นมาตรงนี้มามาอะไรช่วยเขาหน่อยนู่นนี่นั่นนะครับก็เลยมีคนมาหาท่านเยอะนะครับดังนั้นก็กทําไปสุดท้ายนิสัยเป็นกันเองจะเห็นท่านเป็นกันเองมากนะครับเขาบอกว่า มีคํากล่าวที่ว่าตอนสมัยอยู่ที่สุศาลานะครับพบคุณหมอกระแสนเนี่ยง่ายกว่าซื้อโอเลี้ยงอยีกนะง่ายเหมือนซื้อโอเลี้ยงมาเลยครับท่านไม่เคยมีไม่เคยมีเลยคนมาหาท่านนะครับเราอยู่หน้าห้องเราก็มีหน้าที่กันกรองใช่ไหมครับคนมาแขกเข้ามาคนนี้เป็นยังไงท่านบอกไม่ไปไปเชิญเข้ามานักข่าวมาเอามาคุยกันมาคุยกันท่านไม่เคยมีปัญหาเลยนะครับดังนั้นตรงนี้เองก็มาก็มาผมเลยบอกว่า อ๋อสี่ข้อนี้มันก็คือสังขาวัตถุสี่ธรรมะในการคลองใจคนนั่นเองครับทานปิยวาจาสมานตตาอัตจริยาและสมานตตานะครับสี่ข้อน,นะครับบาลีผมไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับอีกทีแล้วครับทานปิยวาจาอัตจริยาและสมานตตานะครับก็เป็นตรงนี้ก็ก็เลยคลองใจคนได้ไม่แปลกนะครับทำไม คุณมอกกระแสไปที่ไหนถึงมีคนให้ความเคารพนับถือรักไม่ใช่ธรรมดานะครับกลับไปกรทมนะผมจําได้ท่านเคยไปที่กรทมอตอนหลังที่ท่านเป็นรองผู้ว่าแล้วท่านออกไปเป็นผผาดโผลในวงการการเมืองท่านกลับไปกรทมนะครับคนเข้ามาไหว้เต้ไม่หมดเลยครับผมเองก็ไปกับท่านรู้สึกตัวใหญ่ไปด้วยเลยนะครับมีคนมาให้ความนับหน้าถือตาเราก็รู้สึกพองไปด้วยเลยครับนี่แหละครับ คุณหมอกระแสะของผมครับเรื่องนี้ก็ผมตั้งแต่ที่ได้รับใช้ท่านมานะครับสามสิบปีแล้วเนี่ยท่านให้ความสำคัญกับเรื่องของพ่อผู้นำตลอดไม่ว่าใครจะมาเยี่ยมท่านได้ก็พูดบรรยายอะไรท่านก็จะพูดถึงกับว่า leadership leadership นะครับท่านบอกว่าผู้นำเป็นยังไงเป็นยังไงนะครับ ก็มีหลายเรื่องมากซึ่งผมได้เห็นมาตลอดนะครับตรงเราก็เห็นผู้นำหลายสมัยหลายสไตล์แต่คุณหมอระแสนเนี่ยเท่าที่ผมดูนะครับผมถึงแม้รับใช้ท่านเล็กน้อยแต่หลังจากนั้นมาก็ได้คุยกับท่านตลอดนะครับได้คุยได้หาลือได้ปรึกษาได้อะไรกันตลอดเวลานะครับไม่ห่างกันเลยก็สำคัญที่สุดผมเท่าที่ผมจับจับทางท่านได้นะครับก็คือท่านเป็นถามว่าทำไม สามสิบปีแล้วเนี่ยท่านยังยังไม่เปลี่ยนแปลงยังพัฒนาตอนเองคนแปดสิบแปดเนี่ยนะครับตอนนี้ท่านยังมาทำงานได้แข็งแรงขนาดนี้ซึ่งผมว่าบางคนยังแข็งแรงกว่าผมอีกเลยนะครับะฉะนั้นผมเลยกลาเรียนว่าที่ผมเห็นนะครับในฐานะเป็นลูกน้องเก่าเล่าความหลังแล้วกันนะครับที่วิเคราะห์ก็ผมก็เห็นว่าสิ่งที่คุณหมอระแสมีนะครับก็คือเรื่องของเป็นผู้นำแบบ s e habit นะครับหมายความว่าไงที่เราก็คงรู้จักเรื่องของเซเวนบิตออฟไฮลี่เอฟเฟกตีฟพียนะครับก็คือเจ็ดเวสัยของผู้นําที่มีประสิทธิภาพสูงนะครับก็เลยผมก็เลยบว่าผมว่าเรามาสังเกตทีละเรื่องทีละเรื่องผมว่าเห็นว่าอ๋อมันสอดคล้องกับผู้นําผู้นําแบบตามเซเวนบิตผมเรียกว่าท่านเป็นเซเวนบิตธรรมชาติหมายความว่าพอรวมแล้วพอประมวลรวมแล้วเนี่ยเอา้ามันเข้าล็อกนี้เข้าล็อกนี้ของ คุณสเฟนโคเวที่เขียนไว้จริงเช่นผมจะยกอย่างนะครับนิสัยที่หนึ่งก็คือบุก be proactive นะครับเริ่มต้นที่บุกลองมือกระทำก่อนท่านเองนะครับก็เห็นท่านมาเรื่องบางเรื่องท่านไม่เคยกลัวเลยนะครับที่ผมเห็นมาที่ศึกษามาคือท่านนั้นท่านที่จะทำสถาบันอาเซียนท่านมีคนเดียวนะครับทั้งสถาบันเริ่มต้นมีคนเดียวให้ก็บุกไปทำแล้วครับบอกผู้ใหญ่ ผู้บริหารผู้หลักผู้ใหญ่ ye, ให้ทําท่านบอกโอ้ยผมก็มีหน้าที่ชกอย่างเดียวหรอกครับต้องทำห้าเดือนชกอย่างเดียวเอยงนครับท่านบอกเราก็ชกอย่างเดียวเราก็มีหน้าที่ชกอย่างเดียวนะครับก็มาแล้วครับบอกปากแตกเล yup. Bal, ือดกบปากก็ก mm ลืนเลือดลงไปนี่ครับผู unusual unusual ้นํานะครับก็เลยท่านบุกท่านก็เริ่มบุกนะครับท่านก็มาอย่างนั้นก็จะเห็นว่าหลายเรื่องเราก็จะเห็นในในวิถีทางของท่านซึ่งท่านจะเป็นคนที่ลงมือทำก่อน นะครับอันที่สองมาเขาบอกว่า,เ,าเริ่มต้นที่ตั้งจุดมุ่งหมายในใจ b ีเอ mm. นะ็นวิ h ีกิบ n ีเอ็นวิเินมะเสียงลิ้นพันกันหน่อยนะเป็นฝรั่งไม่ค่อยได้พูดนาน b ีกินวิ t ีเอ็นอินไมลนะครับเริ่มต้นที่จุดมุ่งหมายในใจหมายความว่ามองเห็นเป้าหมายก่อนมองเห็นตอนท้ายก่อนนะครับท่านเองก็มีตั้งเป้าหมายตลอดท่านเป็นคนที่ไม่ว่าทําอะไรจะเริ่มตั้งเป้าหมายตั้งแต่สุขสลาของท่าน,นถ้าเราเรียน เห็นมานะครับศึกษาประวัติมาท่านก็ต้องเศึกษาลาท่านก็จะตั้งเป้าหมายจะต้องทําไอ้นี่ท่านนี้ท่านเชื่อมั่นว่าทําไมทําไมต่างจังหวัดถึงถึงจะต้องได้ของไม่ดีโดยเพียงย่งเรื่องการศึกษาเราจะเห็นชัดเลยนะครับท่านให้ความสำคัญของการศึกษามากกาศึกษาประวัติของท่านเนี่ยบังเอิญผมเองต้องเขียนหนังสือเกี่ยวกับท่านเยอะมากนะครับผมพบว่าสมัยก่อนเนี่ยท่านที่ท่านเป็น เชงของท่านได้เนี่ยท่านเปลี่ยนแปลงได้เพราะการศึกษานั้นท่านต้องได้เข้ามาเรียนในกรุงเทพมีครูใหญ่ฝากท่านมานี่แหละครับท่านมีเป้าหมายท่านจะทำไม่งั้นท่านก็เป็นเด็กขายอะไรขายโอเลี้ยงตามสถานีรถไฟเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าท่านเชนตลอดท่านเปลี่ยนท่านมีเป้าหมายชีวิตท่านจะบุกท่านบุกเสร็จท่านต้องเป้าหมายสมว่าท่านรู้สำคัญกว่าทําก่อนชีวิตของท่านนะครับก็มีความเป้าหมายมีเรื่องของงานมีเรื่องเริ่มตั้งแต่ ในสิทธิ์ท่านเป็นนักศึกษาแพทย์ที่ที่สีราชนะครับท่านก็พยายามทํานู่นทํานี่มีอะไรมาตลอดให้ความสาคัญกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ตลอดเวลานะครับไม่ใช่ว่าเออให้ความสาคัญแต่เรื่องเรียนอย่างเดียวนะครับท่านทํากิจกรรมท่านเป็นสารนิยกรท่านทำนูน่นทํานี่เยอะมากเป็นนักพูดด้วยอะไรเนีพยาะก็ไปตรงกับคําที่ว่าการเรียนทําให้มีงานทํา แต่กิจกรรมมาททาให้ทางานเป็นท่านก็ใช้อย่างนี้นะครับตลอดสามข้อแรกท่านก็พัฒนาตัวเองตลอดจะสังเกตว่าทามาอันนี้ไปถึงทกมบคนอื่นใช่ไหมครับทกัาคนอื่นเนี่ยก็หัวข้อที่สี่ก็บอกว่าเ,เริ่มจากการที่ติ้งวินวิน,วนคิดแบบชนะชนะเรื่องนี้แบบผมเห็นตัวอย่างชัดเจนเลยนะครับสมัยนั้นเนี่ยตอนที่ผลงานเด่นของท่านคือท่านตั้งที่กทมคือท่านตั้ง โรงเรียนแพทย์กทมหรือเรียกว่า,าวิทยาลัยแพทยาศาสตร์วชิระพยาบาลตอนนั้นเองเนี่ยก็มีของมสวมาฝากเรียนที่วชิระก็มีการง้องแงงง้งองแงงกันนะครับก็ดึงคนนั้นดึงอาจารย์ไปดึงหมอไปเป็นอาจารย์ดึงอาจารย์มาน่นนี่นั่นอะไรนะฮะก็ก็เลยมีเลยจะตบตีกันอยู่แล้วนะครับแต่ปีดีน คุณหมอเกแสอยู่เราผู้ว่าตอนนั้นนะครับคุณหมอเกแสนายผมเนี่ยก็เข้ามาเจราจากันนะครับเชิญมาเจราจากันสุดท้ายนะครับผมไม่เห็นมีเสียงดังมีแต่เสียงหัวเราะตอกอสิกทุกคนเป็นกันเองและสุดท้ายด้วยการเจราจาของท่านด้วยการปฏิบัติน orm ด้วยการเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนทําให้เกิดความร่วมมือมากขึ้นท่านก็ไปดึงความร่วมมือมาจากมหิดนก็มาร่วมกันช่วยสุดท้ายสําเร็จฮนะ ก็ได้โรงเรียนแพทย์กทมมาซึ่งตรงนี้แหละครับก็บอกว่าท่านก็บอกว่าไม่ต้องชนะหรอกแพ้ก่อนแล้วชนะช,นะชนะอีกอย่างหนึ่งก็รายกลายเป็นวินวินทั้งคู่นะครับต,ต่อมาต่อมาไอ้ข้อข้อต่อมาคือข้อที่5้าก็เรื่องของเรื่องของการที่เขาเรียกเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับนะครับเอาใจเขามาใส่ใจเราเนี่ยก็บอกเออมันตรงกับ เขาเรียกว่าอะไรฮะปรัชญาของม่โดนอัตตาหิอัตโนนาโถไม่ใช่นะครับอัตนานอุปมังกะเรคนก็เลยว่าอัตตาหินั่นตนเป็นที่ยึงตนแต่คําว่าอัตนานอุปมังกะเรคือแปลว่านี่แหละครับเอาใจเขามาใส่ใจเราหมายถึงเราเป็นหมอเราก็ต้องเอาใจคนไข้มาใส่ใจเราแต่คุณหมอก็กสนะครับในนายผมคนนี้เอาใจของพนักงานของเพื่อนร่วมงานของใครทุกระดับเนี่ยมาใส่ใจตัวเองตลอดเป็นห่วงเป็นใย คิดถึงใจเข้าใจเราต่อเวลาข้อนี้เป็นเรื่องที่ท่านโดดเด่นมากนะครับแล้วข้อสุดท้ายข้อที่6กม่ข้อสุดท้ายกับการที่ทำต่อ,ตอคนอื่นต่อสาธารณะ,ะคือทีมเวิร์กการสร้างทีมผนึกกำลังภาษาความต่างนะครับหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสเพราะฉะนั้นท่านเองอครับก็ทำเรื่องของทีมเวิร์กมาโดยตลอดท่านให้ความสำคัญมผมจำได้ว่าท่านเล่าให้ฟังนะฮะอันนี้ที่ศึกษาลานะครับท่าน เอาคนแถวนั้นแหละครับทําอะไรได้ก็เอามาทำมาเนีนยทาไม้นี่เขียนหนังสือได้เอามาเป็นสมียนเอานั้นมาเป็นอะไรมาช่วยกันอยู่ตลอดเลยนะครับทั้งศึกษาลาได้รับความร่วมมือใช้ฟรีด้วยแล้วยังได้ความร่วมมืออีกนะครับนี่แหละครับเด็นกำลังภานาความต,าต่างที่แท้จริงคือการให้ความสำคัญกับคําว่าทีมเวิร์กนะครับเพราะฉะนั้นเองผมเลยว่าผมไม่เคยเห็นหมอคนไหนนะครับที่ให้ความสำคัญกับเรื่องราวเหล่านี้เพราะหมอส่วนใหญ่แล้ว มักจะเขาบอกอาชีพพระครูหมอเนี่ยนะครับสามอาชีพเนี้เป็นอาชีพที่คนเนี่ยามารักษาพยาบาลต้องเอาตังมาให้ด้วยนะครับพระครูหมอนี่ฮนะเราไปเชิญพระมานิมนต์พระมาเราก็ยังต้องเอาตังค์ให้ท่านมีค่าอะไรนะนิติพั์หรือไงนะใช่ไหมครับครูก็ต้องจ่ายค่าเล่าเรียนให้ใช่ไหมฮนะพวกเหล่านี้มันก็จะมีความเป็นแบบอีโก้สูงแต่ท่านไม่มีท่านได้สลายอีโก้แล้วท่านก็ให้ความ สำคัญเรสเพคกับทุกคนนะครับนั้นมาก็เลยเป็นเรื่องของทีมเวิร์กก็เลยได้ทีมเวิร์กขึ้นมานะครับง่ายๆครับผมว่าผู้นำสมัยนี้น่าจะเอาไปเรียนแบบบ้างนะครับข้อสุดท้ายสำคัญที่สุดนะครับรับเรื่อยคมคุณบอกกระแสเนี่ยนายผมคนนี้เนี่ยผมตั้งแต่ผมเห็นท่านมาตั้งแต่30ปีแล้วนะครับสิ่งนี้ท่านทำตลอดเวลาคือเรื่องของการออกกำลังกายท่านทำให้ร่างกายแข็งแรงพูดตรงๆนะแข็งแรงกว่าผมอีกแล้วครับท่านยังจ็อกกิ้งได้ 88นะครับยังจ็อกกิ้งได้ตลอดแล้วท่านทํามาตลอดผมยังจําได้ครั้งหนึ่งผมไปรับใช้ท่านพาไปเทีย่ยวไทท่านไปราชการที่ไต้หวันวันชาติไต้หวันผมเองก็ได้รับส้มหลนท่านเลขาก็บอกว่าหมอหมอไปดูแลนายเอาตัวให้ผมผมไปด้วยผมไม่เคยไปเมืองนอกเลยนะครับผมก็ไปกับนายไปด้วยกับสิ่งที่ต้องเตรียมไปคือชุดวิ่งครับเพราะนั้นไปไปถึงไปถึงที่ไทเป ท่านก็ไปวิ่งครับหมอไปวิ่งกันไปผมได้ครับผมก็ไปเลยครับนายสั่งมาสู้ตายตามนายสั่งก็ไปด้วยกันนะครับก็ไปเรื่อยๆเราก็ไปด้วยกันก็ออกกําลังกายด้วยท่านก็แข็งแรงมากผมหนุ่มๆมท่านตอนนั้นก็อายุรุ่นพ่อผมแล้วนะครับก็ยังวิ่งได้ผมสู้ไม่ได้เหมือนกันนะครับแต่ตอนหนุ่มหนุมพอสู้แต่ตอนนี้สู้ไม่ได้แล้วแต่อีกเด่นชัดอีกอันหนึ่งนะครับเรื่องของการรับสมองรับเลือ่อยคมท่านรับสมองให้คมตลอดเวลาเพราะอะไรครับผมเห็นท่านอ่านหนังสือตลอด แล้วมีเรื่องใหม่ๆคือผมหมอหมอมานี่ผมมีเรื่องนี้มามาแชร์มาสอนท่านเรียกว่าไม่เคยบอกว่าสอนนะครับท่านเรียกว่าผมจะขอญาตแชร์ประสบการณ์จริงๆท่านสอนผมได้เรียนรู้กับท่านทุกครั้งกินข้าวด้วยกันอะไรผมจะเรียนรู้ของใหม่ๆแล้วก็ไปสอนลูกศิษย์ลูกหาลูกน้องทั้งหลายนะครับท่านอ่านหนังสือภาษาอังกฤษด้วยนะครับอ่านตลอดอ่านตลอดตอนนี้ก็ยังอ่านอยู่ผมจะเห็นเชื่อมั่นว่าท่านยังอ่านเพราะฉะนั้นรับเรื่ยคมเนี่ยท่านทําตลอด สังเกตไหมครับท่านทำมาแต่ละอย่างมันไปตรงกับอิตาสตีเวนโคเวเห็นเลยนะครับก็เลยเขียนเรื่องนี้เข้ามาซึ่งเขาเป็นรีเสิร์ชเขาเอาความสําเร็จของของผู้บริหารที่เวิร์กเวกันมารวมกันมันก็เป็นข้อนี้นะครับครับผมก็เลยผมเลยว่าท่านก็เลยเป็นผู้นำแบบเซเว่นแฮปปี้ครับ ทั้งสามด้านเนี่ยฮะสิ่งที่พูดแยกนี่ก็ต้องต้องสามอีพิโซดเนี่ยอาจจะนานแต่ผมสรุปได้สั้นๆเลยนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นด้านการเมืองก็ดีด้านการศึกษาก็ดีด้านสังคมก็ดีนายคนนี้มีแต่ให้ท่านคิดถึงแต่ผู้อื่นท่านไม่เคยคิดถึงประโยชน์ส่วนตนเลยคิดแต่คถึงส่วนรวมตลอดเพงั้นการเมืองก็ทําเพื่อส่วนรวม นะครับการศึกษาก็ทําเพื่อส่วนรวมสาเพอโดยว่าการศึกษาจะทําเพื่อเด็กบ้านนอกท่านเลยว่าการศึกษาจะเ,เ,เ,เปลี่ยนชีวิตเขาและสุดท้ายสังคมก็ทําเพื่อสังคมส่วนรวมท่านไม่เคยทํางานเพื่อผมเคยถามครับท่านนายครับนายครับนายไปเข้าที่เนี่ยได้ค่าตอบแทนอะไรได้เงินดงเงินเดือนอะไรวะโอ้ไม่ได้หรอกเอ้าแล้วเขาไงก็ก็เขาให้ไปช่วยก็ไปช่วยเขาไม่ได้สนใจเลยแล้วท่านไม่สนใจจริงๆครับคนเรา เบี้ยประชุมเลยไให้ท่านกับพับๆแล้วก็ไม่ได้สนใจเลยไม่เคยเปิดดูไม่เคยอะไรเลยนะครับเอาซองเปล่ามาให้ท่านก็รับนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยเชื่อมั่นว่าการทําเพื่อคนอื่นเนี่ยผมว่าไม่ว่าจะทําอะไรก็ตามนะครับคิดถึงแต่อยากให้คนอื่นเขาดีเนี่ยนะครับผมเลยบอกว่าอันเนี้ยมันง่ายมากแล้วมันก็ตรงกันหนึ่งนะครับก็ว่าก็คืออยากให้คนอื่นเขาพ้นทุกข์นายก็ไปช่วยแค่นี้ไม่พอเขาพ้นทุกข์แล้วอยากเขามีความสุขนายก็ช่วยอีกท่านก็ช่วยอีก นะครับนะครับคนอื่นมีความดีท่านก็อวยด้วยนะครับนะครับสุดท้ายบางทีใครทำอะไรไม่ดีกับท่านนะครับท่านก็ไม่เคยเห็นจะไปไลฟ์ด่าใครเลยไม่เคยเลยไม่เคยเลยนะครับไม่เคยให้สัมภาษณ์ว่าใครเลยนั่นก็คือท่านก็ใช้พรหม,มาการดูแลนะครับในการบริหารชีวิตของท่านใช้พรหมวิหารนั่นเองครับเมตตากรุณามุทิตา,า,า,ตาและอุเบกขานันเองครับ อันนี้มีคําถามหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าคาใจผมจก็ต้องตอบตลอดเลยนะครับว่าทําไมคนทุกคนก็ผมเจอใครเจอเพื่อนก็บอกหมอกระแสะเป็นนายผมทุกคนก็จะฟังรู้ว่านายกระแสะเนี่ยเป็นผู้คำบัญชาผมแล้วก็สนิทก,กันอะไรเงี้ยนะครับเขาถามว่าโอ้โหแก่ป่านนี้แล้วยังจะมาทํางานได้อีกหรอเนี่ยใช่ไหมครับก็คําว่าตอนนี้เราจะมีคําว่าผู้นําร่วมสมัย นี่แหละครับผมก็บอกว่าจริงๆแล้วมันก็มีคำว่าตอนนี้ทุกคนก็พูดถึงเจเนเรชันแก a ปในเจนไหนเราเจนคนเจนนี้จะคิดอย่างนั้นคนเจนนั้นจะคิดอย่างนี้ผมก็เข้าใจนะครับว่าแรงตั้งแต่ถ้าคุณหมอกระแสเนี่ยก็เป็นเจนเขาเรียกเจนหลังสงครามโลก post war นะครับแล้วก็มาถัดมาเป็นรุ่นพวกผมเนี่ยเป็นเบบี้บูมเมอร์แล้วขยับไปอีกนะครับก็จะเป็นพวกเจน เจน X เจน Y เจนแแล้วตอนนี้เป็นเจนอัลฟ่านะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้มาเนี่ยเรื่อยๆผมบอกมีความแตกต่างผมบอกคุณบอกกระแสก็ยังจะเข้าเข้ากับคนได้ตลอดนะครับในทุกเจนไม่ว่าจะเจนไหนก็ตามแม้กระทั่งหลานที่หลานหลานชายท่านนะครับที่ผมเห็นนะครับก็คือหลานชายท่านเนี่ยก็เป็นสิทธ์น,น้องผมที่เซนกาเบียนอายุก็เหมือนลูกหลานเลยนะ แต่ก็ยังเข้ามากับท่านคุณปู่มาอยู่คอยอยู่กับคุณปู่อยู่ตลอดเวลานะครับบอกไปไหนโอ้มันจะไป KFC มันจะไปแมคโดนัล์ท่านก็ไปกับเด็กๆได้นะครับท่านเป็นคนที่อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่มีคําว่าเจเนเรชันไม่เกี่ยวเพราะอะไรไหมครับอันนั้นเรื่อง,เร,องเรื่องลูกหลานมันอาจจะใช่แต่ในเรื่องของการบริหารเจเนเรชันแกปเนี่ยหลายคนบอกว่ามีผลมากแต่ทําไมคุณบอกกระแสผมซึ่งรุ่นท่านเนี่ยหลังสงครามโลกเนี่ย ต้องนั่งรถเข็นแล้วนะครับแต่ทำไมท่านยังสามารถที่จะเรียกอะไรฮะสามารถจะอะไรเป็นผู้นำเป็นผู้นำต้องเยอะต้องแยะไหนจะเป็นนายกสภาที่อื่นอีกโอ้โหไม่ใช่ที่แบบใกล้ๆฮะที่นาลาทิวาสก็ไปนะครับสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้เขาแบบยิงกันนะผมยังถามนายกล้าไปเหรอครับโอ,โอ้คนเราก็ ไม่มีปัญหาเราเราไม่ได้ไปทําอะไรเกิดหนนเดียวตายหนนเดียวไม่เห็นมีอะไรเลยโอ้โหผมบอกไปนู่นไปนี่แล้วก็บอกไงครับว่าท่านไปเยอะมากผม,มงบอกว่าจริงๆแล้วที่สําคัญที่สุดที่สมัยผมว่ามานั่งบอกเอ๊ะทำไมคนอายุป,ป่านนี้ซึ่งเพื่อนๆนท่านเองเนี่ยก็ก็กเกษียณกันไปหมดแล้วฮะรุ่นนี้แต่ทำไมท่านยังทํางานแท,ท,ท้จริงแล้วแล้ว,ลวทําได้ดีด้วยนะครับก็เลยคับว่า mindset ท่านเนี่ย เป็นคนที่มีกรดไมซ์เซ็ตนะครับถ้ามีกรดไมซ์เซ็ตนั่นคือท่านมีความพยายามในการเรียนรู้อยู่ตลอดเวลาผนกกับเซเว่นแฮบบิตกับกรดไมซ์เซตที่ดีถูกไหมครับปโกกอกธรรมะที่ท่านมี3อย่างนี้แลครับมันเป็นองค์ประกอบที่ทําให้ขโมกระแสะสามารถทํางานร่วมสมัยได้อย่างมีประสิทธิภาพจะเห็นจากามาพัฒนาที่นี่ให้เกรือจะกเกลือเกลียดเกงไกลต่อไปครับ ก็ถ้าผมเองเนี่ยเป็นสาวกของเรื่องเซเว่นฮนะครับเซเว่นฮเนี่ย mm hmm. ก็เมื่อบอกว่าไม่มีไม่มีคำว่าเจเน r เรชันผมไม่เชื่อเรื่องเจเน r เรชันแกปครับจริงๆเพียงแต่ว่าผมเองเป็นจตุแพทย์ผมก็บอกว่าเออผมไม่เห็นความแตกต่างในลูกค้าคนไข้ผมที่มารักษาเลย เขาเป็นยังไงเขาเคยเรียบร้อยไงเขาก็เรียบร้อยอย่างนั้นเขาน่ารักไงเขาน่ารักงนั้นหรือเขาดุยงไงเขาก็ดุอย่างนั้นมันไม่เกี่ยวกับเรื่องของเจเนเรชันแต่ผมว่าการการปลูกการปลูกฝังผมว่าเรื่องนี้สําคัญที right ่สุดเราปลูกฝังเราปลูกลูกเรายังไงใช่ไหมครับใช่ไหมครับปลูกความคิดก็จะได้การกระทําปลูกการกระทําก็จะได้อุปนิสัยปลูกนิสัยก็จะได้คุณลักษณะ ปูคุณลักษณะก็จะได้ชะตาชีวิตเราปลูกลูกเรายังไงใช่ไหมครับสําคัญตรงนั้นมากกว่าคุณได้ดูแลลูกอย่างไงอเน,นี้ยผมว่าผู้นําเองต้องต้องต้องมาแต่สําคัญที่ตอนนี้ตอนนี้เรื่องนี้อาจจะช้าไปนิดนึงเพราะตอนนี้การเปลี่ยนแปลงมันเป็นเอ็กซ์โพเนนเชียลนะครับมันขึ้นแบบเป็นอย่างนี้เลยนะครับมันไม่ได้ขึ้นแบบแนวดิ่งแนวราบอย่างนี้เป็นเส้นตรงมันขึ้นแบบเอ็กซ์โพเนนเชียลคือรุนแรงรวดเร็วนะครับแล้วก็ คาดไม่ถึงเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็เลยเกิดการเรียกว่ามีการ disruption ผมว่าอยากจะฝากว่าเราเองเนี่ยเขาบอกแค่เราเราหยุดนิ่งเราก็ถอยหลังแล้วเพราะฉะนั้นตรงนี้เองนะครับเราจำเป็นต้องพัฒนาตนเองต้องเรียนรู้ตลอดชีวิตต้องมาตอนนี้กระแสดิจิทัลมาแรงแล้วนะครับ5.0เตรียมมาแล้วเราต้องคิดเผื่อแล้วน่าจะมายังไง แล้วเราก็ต้องดูข้อมูลหลายอย่างนะครับโดยเนะพราะยิ่งการศึกษาเราก็ต้องดูว่าตอนเนี้ยยกตัวอย่างง่ายๆครับเด็กมันเกิดน้อยครับไม่ได้แย่ลงเลยนะครับเด็กมันเกิดน้อยลงเพราะเด็กมันเกิดน้อยลงครับมา r k เก็ตแชร์มันก็ลดลงไปลูกค้าก็ลดลงไปนั่นเองง่ายๆเพราะฉะนั้นคนแก่มากขึ้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเราก็จะเห็นตัวเลขแล้วว่าเด็กเข้าเรียนมาหาลัยก็น้อยลงก็เด็กมันน้อยฮะมันก็มาก็ขึ้นมาก็น้อยลงเพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็ต้องพัฒนา โดยเรื่องยิ่งมหาวิทยาลัยคงจะต้องเข้าใจเรื่องกระแสนี้มากกระแส disruption แต่ผมเชื่อมั่นว่ากระแส,สชนะวงเนี่ยสามารถสู้กระแส disruption ได้ครับผมก็คิดว่าอยากจะสรุปในกระแสคนนี้เป็นยังไงนะผมก็บอกว่าท่านเป็นคนที่เป็นผู้นำ ที่สังคมไทยขาดแคลนมากๆนะครับถ้าหากผู้นำมีได้มีผู้นำประเทศเราได้อย่างท่านเนี่ยผมว่ามันน่านอนนะครับที่จะต้องพัฒนาการเพราะผมจำได้ตลอดเวลาท่านตอนที่ท่านเข้าตอนอมใหม่ๆท่านก็บอกว่าต้องใช้สีปอนะครับต้องมีโปรง่งใสนะครับต้องมีประสิทธิภาพต้องมีประโยชน์ แล้วต้องมีประหยัดนี่ครับขนาดท่านมาแล้วผมว่าเห็นท่านมาโดยตลอดนะครับว่าสำคัญที่สุดนะครับผมบอกว่าท่านเป็นคนที่ซื่อสัตย์และท่านเป็นคนกระตันอยู่นะครับท่านเป็นคนซื่อสัตย์และท่านกตัญอยู่ผมว่าคุณสมบัติสองข้อเนี่ยเป็นสมบัติที่สําคัญที่สุดของการเป็นคนดีนะครับผมเชื่อมั่นว่าประเทศไทยเรามีคนเก่งเยอะนะครับแต่คนดีอมันน้อยแล้วถ้าคนไม่ดีแต่เก่งเนี่ย มันจะให้ความเก่งของเขาเนี่ยมาทําเรื่องไม่ดีแบบเราคิดไม่ถึงนะครับงั้นเราควรจะพัฒนาให้ถ้าเรียนรู้จากคุณหมอกระแสนะครับเริ่มจากความดีดีก่อนนะครับมามีความขยันอดทนนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยซื่อสัตย์เนี่ยผมบอกว่าซื่อสัตย์กรตันยูนะครับเป็นเรื่องสําคัญที่สุดครับ